สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtation นะครับ แน่นอนครับวันนี้ตามสัญญาเลยก็คือเราจะกลับมาจัด deck คาตานะเวิลด์หรือว่าเป็น deck นินจานั่นเองนะครับ นี่ วันนี้คาตานะเวิลด์กาก้าสายนินจานั่นเองครับ เรียกว่า เราได้จัดแบบเต็มๆสักทีนะครับ หลังจากที่ครั้งที่แล้วเนี่ยเราจัดแบบว่าตามมีตามเกิดไปนะ รอบนี้ครับเราได้ของเสริมจาก S-SS02 มาเรียบร้อย ก็สามารถทำให้คนที่จัดคาตานะสายนินจาที่เป็นกาก้าได้เนี่ยสามารถจัดได้เล่นง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อให้คนที่ไม่มีเลยเนี่ยไม่เคยเก็บคาตานะมาก่อนก็สามารถจัด ได้ง่ายดังเช่นผมเป็นต้นนะครับ เริ่มเลยดีกว่านะครับว่าเราจะใส่การ์ดอะไรไปบ้างนะแน่นอนครับ ใช้ flag ของคาตานะสุดเท่ที่มีรูปยูกะถือธงอยู่เนี่ยของคาตานะเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์เลยนะ แล้วก็ buddy ครับต่อให้เป็นคาตานะเวิร์ก็ตาม แต่ว่าขอใช้ buddy เป็น Gagantuadragon ซึ่งอันนี้มาใน art ใหม่ด้วยนะ ใน S-SS02 เขาก็มีมาให้ครับถึง 4 ใบเลยด้วยกัน ก็นี่แหละเหมาะเป็น buddy ของเราที่สุดแล้วเนาะแล้วก็อีกอย่างนึงคือแบบ ด้วยความที่มันเป็น art ใหม่ไงก็แบบว่าถ้าเกิดใครเล่นดราก้อนอยู่แล้วก็แบบว่าไม่ต้องสลับกาก้าไปมานะครับ ก็เลยใช้แบบใหม่ไปได้เลยแล้วก็อีก art นี้ก็ดันแบบว่าโอ้ art เท่ด้วยนะ art นี้ ต่อไปครับ เริ่มที่กาก้าครับ ใบแรกครับ buddy ของเรา Gagantuadragon ครับ ใส่ไปเลย4ใบนั่นเองแน่นอนเป็น buddy เนาะแล้วก็เรียกว่าถ้าจะเป็นทุกสายของกาก้านะตอนนี้นะที่ต้องใส่แบบกาก้าร่างเนี่ยนะครับ ใส่ไปเลย4ใบนะครับ แล้วก็ เนื่องจากใน S-SS02 เนี่ย มันมีใบนี้มาให้ด้วยก็ สัก3ใบกำลังดี หรือว่าถ้าเกิดใครแบบว่ารู้สึกว่าไม่ชอบใบนี้นะครับ สามารถสลับแบบว่า ใส่ใบนี้3แล้วใส่ใบนี้4ก็ได้นะแต่ว่าผมคิดว่าในเรื่องนี้มันสมควรจะมีแบบ กาก้าที่แบบมีความสามารถ GO เนาะสักประมาณ 6-7 ใบกำลังดี เพราะว่าการแยกร่างของนินจาเนี่ยมันต้องแบบว่าจำเป็นต้องมีแบบ GO ในโซนเพราะฉะนั้นติดไป 4-6 กำลังดีนะครับผมว่าอย่างนั้นนะ ไอ้6-7ไม่ใช่4-6 4นี่น้อยไปนะครับสำหรับ deck นินจา ต่อไปเราไปดูร่างของกาก้าใน deck นี้กันบ้างดีกว่าครับ นี่กับกันทัวคิริงาคุเรดราก้อนนะครับเป็นกาก้าในคาตานะเวิลด์เนาะซึ่งอันนี้เนี่ยมัน GO ไม่ได้รับ2หน่วยยิงแค่2หน่วยแต่ว่ามันจะไม่ใช่แบบ point สำคัญของเราเนาะ point สำคัญของเราคือไอ้ตัวเนี้ยถ้าเกิดมันเข้าสู่สนามใช่ไหมเราสามารถหยิบวิชานินจาจากกองเราไม่เกิน1ใบขึ้นมือได้นะครับ ไอ้พวก GO เนี่ยผมมองว่าเป็นแบบของแถมเล็กๆน้อยๆแล้วยิง life คู่แข่งได้ life เพิ่มเนี่ย แต่ว่าโดยรวมนะครับเอามาหยิบ พวกวิชานินจาซึ่งเวทใน deck เนี้ยมันจะเป็นวิชานินจาแบบเรียกว่าทั้งหมดเกือบทั้งหมดเลยแล้วกันนะ ต่อไปครับ แกนทัวฟูมาดราก้อนกับแกนทัวจิไรยะดราก้อนนะครับ พูดติดขัดเล็กน้อยนะครับ ก็คือใส่อย่างละ3ใบเลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครแบบรู้สึกว่าอยากชอบแบบตัวใดตัวหนึ่งอยากให้มัน4แล้วว่าแบบฉันอยากเล่นตัวนั้นเยอะจังเลย ก็เลยแบบสามารถปรับได้เช่นกันนะครับ อันนี้ SB02 กับ SS02 ซึ่งในกล่องนี้นะครับ เรียกว่าส่วนใหญ่เนี่ยพูดแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเลยแล้วกันนะว่า หาในชุด SB02 กับ SSS02 แค่คุณซื้อSB02 4 กล่องกับ SSS02 1 กล่องก็สามารถจัดตามเนี่ยได้เกือบ 100% แน่นอนนะครับ ก็เรื่องนี้ก็ใส่เป็นผมเลือกใส่อย่างละ3แล้วกันเนาะคือมันมีดีคนละแบบนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันมีสองตัวนี้มันมีความสามารถในการเขาเรียกว่าแยกร่างเหมือนกันเนาะแต่ว่าตัวนี้มันจะดีตรงที่เราจะได้ power บวก 3,000 กับบวกครินะ แต่ว่าจะเสียด้วยที่เราจะจ่ายเกรดเยอะหน่อย ถ้าเกิดว่า call ได้ธรรมดาจริงๆ เรื่องการ call ธรรมดาเนี่ยไม่น่ามีผลอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะแบบว่า G Evo เข้ามาซะมากกว่าเนาะ แต่นี้เนี่ย ไอ้ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้มันจะแยกได้2ร่างเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้อง G Evo ก็ได้ แต่เนี้ยมันจะแยก2ร่างได้ก็ต่อเมื่อมัน G Evo ขึ้นเข้ามาเท่านั้นนะครับ นี่แหละก็เป็นความแตกต่างนะ อันนี้ก็จะแบบว่า ถ้าสมมติว่ามี G Evo ก็จะจ่ายเกียรติอะไรน้อยหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะจ่ายเกียรติเยอะหน่อย แต่ว่าเรื่อง base พลัง เรื่องโจมตี critical อะไรเนี่ยเหมือนกันอยู่แล้วนะครับ แตกต่างที่เนี่ยอันนี้จะได้บวก 3,000 บวก critical ก็เลือกใช้ตามสถานการณ์แล้วก็การ์ดบนมือที่ขึ้นแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้แบบตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยอยากเล่นแบบตัวหลักเลยก็อาจจะแบบว่า สมมติอยากเล่นในหลักอาจจะใส่4ก็ได้ อันนี้ใส่2ก็ได้นะครับ แต่ว่าจริงๆอยากให้แบบมีพวกการแยกร่างขึ้นเยอะหน่อยเนาะ เพราะว่า กาก้านินจาเนี่ยแบบเสน่ห์ของมันก็คือแบบการแยกร่างนะ แล้วก็แบบพวกเวท support อะไรเงี้ย มันจะเป็นเกี่ยวกับการแยกร่างซะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใส่กาก้าร่างที่มันมีการแยกร่างไว้ก็จะดีกว่าเนาะ ต่อไปเป็นมอนเสริมครับ นินแคทครับ2ใบ วิชาดาวกระจายนินเบิร์ดครับนินเบิร์ด2ใบ อันนี้ก็เรียกว่าอาจจะเอาแบบว่าเพิ่มทรัพยากรเนาะก็คือเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดเป็นดราก้อนเข้าสู่สนามใช่ไหมสามารถทิ้งการ์ดมือเรา1ใบได้แล้วก็เปิด top 3ใบนะครับ นำการ์ด1ใบนั้นขึ้นมือแล้วก็ที่เหลือไว้ใต้กองได้นะครับก็แบบเอาจะแบบไว้ search แบบพวก ลงดราก้อนมาจะ search แบบดราก้อนที่เป็นร่างดินกาก้าเป็นร่างนินจาไว้แยกร่างก็ได้ในกรณีที่มือไม่มีเนาะหรือว่าจะไว้ search หาพวก เปิด top 3เพื่อหาพวกการ์ดที่มันเป็นวิชานินจาเพิ่มเข้ามาแบบว่าเอามาเล่น combo ของเราก็ได้เช่นกันนะครับก็เป็นแบบไป search ที่น่ารักอีกหนึ่งใบเนาะ ส่วนนี้ก็แบบว่ากายนินแคทธรรมดานะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่ง monster ใบสุดท้ายของ deck นี้นะครับกับนินด็อก น้องหมาของเรานั่นเอง คือตัวนี้เนี่ยจริงๆมันมีนินด็อกที่อยู่ใน S-SS02 นะแต่ว่าผมมองว่าใช้เป็นตัวเก่าไว้แหละดีแล้วนะครับรู้สึกว่าตัวใหม่ความสามารถก็จะเกี่ยวกับเกียรติเหมือนกันมั้งถ้าจำไม่ผิดนะแต่ว่าตัวนี้มันดีตรงที่ว่ามันสามารถลงมาปุ๊บเนี่ย มันสามารถชาร์จได้มากสุดอะ3ใบสามารถเอาการ์ดเอามัน search นินด็อกใช่ไหมเอาขึ้นมือเราไว้ใน gauge ก็ได้ก็คือมันสามารถจะเก็บ คือสามารถที่เรียกว่ายืดหยุ่นต่อสถานการณ์ได้มากกว่าแล้วกันนะ คือถ้าเกิดเราลงมาปุ๊บเนี่ยเราสามารถ gauge ได้พอเอาไว้ที่ gauge ได้นะครับถ้าเกิดว่า gauge แบบว่าเอ้ย gauge พอแล้วเอาขึ้นมือไว้ทิ้งกับความสามารถต่างๆก็ได้เพราะว่า deck นี้เนี่ยความสามารถมันจะเกิดส่วนใหญ่แบบไอ้บางทีมันอาจจะอิงกับการที่เราต้องทิ้งการ์ดบนมือเป็นค่า cost อะไรประมาณนี้เนาะก็เลยแบบว่านินด็อกนี่แหละของอันเก่า BT 0 SBT03 มันเลยจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าอันใหม่นะครับผมมองว่าอย่างนั้นแต่ว่าข้อเสียก็มีเหมือนกันคือถ้าเกิดกรณีที่แบบว่ามาดันแบบไปอยู่ในช่วง late game ไม่ได้ต้นเกมอะไรเงี้ย โอกาสที่นินด็อกของเราจะเหลือ deck เราอ่ะมันอาจจะมีน้อยก็มีโอกาสเหมือนกันนะแบบว่าอาจจะแบบโดนเอาไปชาร์จเข้า gauge อะไรหมดแล้วอะไรเงี้ยนะครับแบบว่าทำให้แบบ เขาแสดงประสิทธิภาพได้ไม่เต็มที่นะหรือแบบว่าซวยจริงๆแบบว่าเปิดเกมมานินด็อกไปอยู่ gauge 2ใบตอน gauge เริ่มเกมเลยก็เป็นได้เช่นกันนะครับแต่โอกาสน้อยน้อย อย่างน้อยก็คือแบบว่าผมว่าน่าจะมีโอกาสชาร์จจากนินด็อกไอตัวเนี้ยได้1ใบชัวร์นะต่อไปครับไอเทมเพียงหนึ่งเดียวดีกว่าของ deck นี้นะครับ คมดาบมังกรเทพกาคุไนนะครับ อ่ะเรียกได้ว่าจริงๆอ่ะไอเทมใบอื่นก็มีแหละใน SS02 ออกมาเติมแล้วแต่ผมก็ยังบอกว่า ไอกาคุไนเนี่ยเป็นอะไรเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดอะคือมัน ความสามารถเคาน์เตอร์ของมันก็คือยกเลิกการโจมตีด้วยการทิ้งวิชานินจาใช่ไหมอ่ะ แล้ว ไอเนี่ยคือความสามารถที่สำคัญแต่ว่าอันที่เนี่ยอันความสามารถแรกก็คือเขาบอกว่าถ้าเกิดดราก้อนบนสามของเราเนี่ยทุกใบนะครับจะได้รับ power บวก 3,000 แล้ว critical บวก1มันก็ทำให้เกมบุกของเราเนี่ยจากที่มันแบบเร็วและแรงอยู่แล้วก็จะแบบว่าเร็วและแรงมากขึ้นไปอีกนะครับก็เลยคิดว่า ไอเทมมันอื่นน่ะก็มีเหมือนกันแต่ว่า เป็นกาคุไนน่าจะคุ้มที่สุดนะครับในตอนนี้นะแต่ว่า deck นี้ก็แบบว่าอยากให้มีไอเทมติดเอาไว้เนาะก็เลย ใส่ไอ้นี่ครับตอนแรกคิดว่าจะไม่ใส่เหมือนกันนะกับ Miracle Fighter นะครับตอนแรกที่ผมบอกมาในคลิปก่อนใช่ไหมว่าอันเนี้ยใส่มาเพราะว่าที่มันเหลือจริงๆแบบว่าฉันอยากได้อันอื่นแต่ว่า อันนี้เนี่ยสุดท้ายก็เลยตัดสินใจใส่มาครับ ด้วยเอาไว้ search ไอเทมมาแหละเนาะเพราะว่าผมมองว่ายังไงไอเทมอ่ะอยากให้มันใช้เป็นใบนี้ดีกว่าคือจริงๆอ่ะจะไปใส่ไอเทมใบอื่นก็ได้แหละถ้าเกิดคิดว่าแบบว่ามันแบบว่าไปใส่ใบอื่นก็ได้นะถ้าเกิดไม่มีอะไรเงี้ยเอาไอเทมใบอื่นมาใส่ก็ได้หรือว่าจะไม่ใส่ไอเทมเลยอาจจะใส่เป็นแบบการ์ดป้องกันอย่าง วิชาขาซิ่งอะไรเงี้ยก็ใส่แทนได้เช่นกันครับแต่ผมใส่ว่าผมมองว่าผมอยากให้กาคุไนมันขึ้นเนาะเพราะว่าถ้าเกิดกาคุไนมันขึ้นเนี่ยมารับประกันได้ทั้งขาลุกแล้วก็ขารับเช่นกันนะครับส่วนความสามารถแรกที่เอาไว้ search มอนไซส์3ก็คือถือว่าทิ้งมันไปแล้วกันนะเพราะว่า deck เราไม่มีไซส์3ก็แบบว่าอารมณ์เหมือนมาเล่าจะได้กาคุไน6ใบอยู่ใน deck เลยนะครับก็เลยใส่ไปประมาณนี้แล้วกันนะใครไม่ชอบก็อันนี้ต้องไปเปลี่ยนได้ด้วยกันเพราะว่าไอเทมเนี่ยมันมีให้เลือกเยอะเหมือนกันแต่ว่าผมชอบกาคุไนที่สุดไง ไม่ตายเลย ชินแกนทัวร์พันิเชอร์ครับ2ใบนั่นเองก็ เรื่อง cost อะไรก็รู้หมดแล้วเราต้องมีว่า power 12,000หรือมากกว่าอะไรบนสนามเราอะไรเงี้ยแล้วก็ยิง life คู่แข่ง5หน่วยจ่าย2 gauge อะไรเงี้ยนะครับก็ใส่2ใบก็บางดี ใส่4ใบดูเหมือนจะเยอะเกินไปนะ กับวิชาเรียกปลาครับ ใบนี้ใส่ไปเลย4ใบครับของดีก็คือแม้ว่ามันจะถูกทิ้งเนี่ยทิ้งใช่ไหมเราจะได้รับ2 gauge ถ้าเกิดว่าไม่ทิ้งเนี่ยเราก็สามารถนำ monster หรือ item มังกรเทพหรือว่ามังกรเทพเนี่ยไม่ต่างกัน2ใบจาก drop ขึ้นมือก็เป็นใบชุบได้ต่างก็แบบใบเป็นใบชุบได้ต่างหากนะครับก็เลยว่าสารพัดประโยชน์ทิ้งก็ดีใช้ก็ได้นะครับใส่ไปเลย4ใบ วิชาอู้งานครับ ก็ใส่ไปเลย4ของเซตมีคุณภาพนะครับ ก็คือมันสามารถ drop วิชานินจาของเราเนี่ยจากมือละ1ใบใช่ไหมแล้วก็จ่าย1 gauge ครับถ้าทำไม่ได้จั่ว2ใบคือคุณอาจจะแบบเอาไป drop พวกมังกรเทพอะไรเงี้ยทิ้งไปแล้วก็ได้จั่ว2น่าจะก็ combo กับใบนี้ต่อวิชาเรียกปลาเอานินด็อกที่ถูกทิ้งไปจากคอร์สตัวนี้ขึ้นมือมาวนเล่นซ้ำหรือว่าจะไปวนเรียกกาก้าก็ได้เช่นกันนะครับ ก็นี่แหละมันก็เป็น combo แบบ basic combo ง่ายๆ ก็เลยใส่มา4เลยของดีนะครับ ต่อไปครับอันนี้ของใหม่ วิชาพระสุธามังกรเทพครับ ตัวนี้เป็นการ์ดแบบว่าป้องกันชั้นเยี่ยมเลยนะ ก็คือบอกว่าในระหว่าง turn คู่แข่งการโจมตีของ turn คู่แข่งใช่ไหม ร่ายการนี้ถ้าเกิดมีหอกมังกรเทพอยู่บนสนามของเราซึ่งทุกใบเป็นมังกรเทพอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วก็เคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตีนั้นนะครับจากนั้นสามารถทิ้งการ์ดในมือเรา1ใบได้หากทำนะครับ เราจะได้นำการ์ดบนสุดจากกองเข้าสู่2ใบเข้าสู่ gauge แล้วก็ได้จั่ว1ใบด้วยเรียกว่าถ้าเกิดใช้เนี่ย ไม่มีอะไรเสียเลยนะครับต่อให้ทิ้งมือ1ใบก็จริงแต่ว่าอย่างทิ้งมือก็จะเกิดความสามารถอีกก็เรียกว่าแทบไม่มีอะไรจะเสียนะใส่ไปเลย4ใบ แต่ถ้าเกิดว่าใครสมมุติว่าอยากว่า ดูแบบการ์ดป้องกัน deck นี้ผมใส่แค่ประมาณ4ใบเนี่ยมันน้อยไปหรือเปล่า ก็สามารถ เพิ่มวิชาขาซิ่งเนี่ยไปได้เช่นกันนะครับแต่ผมมองว่าเรามีการ์ดที่เป็นการ์ดป้องกันเนี่ยอย่างกาคุไนที่เราเหมือนว่า confirm 6ใบก็คิดว่า น่าจะเป็นอะไรที่มากเกินพอนะเพราะว่าเรื่องวิชานินจาที่เอาไว้ทิ้งไม่น่าจะมีขาดมือนะครับเรามีตัวเติมมือมีอะไรเยอะแยะเลย อ่ะ ใบนี้ครับ วิชามังกรเทพระบำแยกร่างฟูมานะครับอันนี้ก็เป็นแบบว่า เป็นการที่แบบว่าทำให้รุกอย่างสนุกสนานทีเดียวนะครับใบนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบก็สามารถปรับลดได้นะครับใบนี้แต่ผมกะ4ใบจัดเต็มกะให้มันแบบว่า ขึ้นมือแน่ๆเริ่มคน2โอกาสปิดได้เลยถ้าเกิดอีกฝ่ายเขามีการหยุดเฟสหยุดอะไรพวกนี้นะ ก็คืออะไรครับคือตรงนี้คือบอกว่า มันจะ stand มอนทุกใบบนสนามเราที่มี power เท่ากับการที่เลือกก็เอาไว้ใช้แบบเราแยกร่างแล้วก็ปาใบนี้แหละพอมันตีไปแล้วรอบนึงใช่ไหมก็เอาเนี้ยปาแล้วก็ตีได้อีก wave หนึ่งนะครับ แต่ว่าโอกาสที่จะโดนขัดก็มีสูงเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าใครแบบว่ารู้สึกแบบอยาก play safe เนี่ยไม่ได้แบบสุดโต่งกันไปก็ไปปรับอาจจะเหลือสัก2ใบอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็เอาแบบไปป้องกันเอาอะไรเพิ่มแทนนะครับ วิชา วายุมังกรเทพนะครับกับเสบียงศึกกาข้าวปั้นนะครับอันนี้เนี่ย ไล่ได้เมื่อมีดราก้อนนะครับบนสนามของเราแล้วต้องเป็น power เนี่ยเท่ากับ 12,000 หรือมากกว่านะก็คือpower Power รวมนะครับไม่ใช่ power ก็คือแบบถ้าเกิดมีแยกร่างก็คือได้ใช้แน่ๆแหละมันคือได้จั่ว2ใบแค่นั้นเลย แต่ก็ใส่มาแค่1ใบนะครับถือว่า ใส่ใครจะใส่2ก็ได้ผมมองว่า1ถึง2กำลังดีนะครับ และอันนี้กันบ้างนะครับก็คือเคาน์เตอร์นำมอนไซส์2นะครับหรือต่ำกว่าหรือว่าเวทมนต์เนี่ย บนสนามคู่แข่ง1ใบกลับขึ้นมือนะครับแล้วอันที่2ก็คือ ถ้าเกิดถูกทิ้งด้วยความสามารถการนะครับเลือกการ์ดบนคู่แข่งเลือกการ์ดบนสนามคู่แข่ง1ใบแล้วก็เราสามารถจ่ายแล้วตัวเองใน1หน่วยแล้วก็ถ้าเกิดทำนะครับนำการ์ดที่เลือกกลับขึ้นมืออันนี้ก็คือใส่ประมาณ2ใบก็คือแบบว่าเอาไว้ใช้ในกรณีที่ว่า อีกฝ่ายเห็นว่าเราเล่นนินจาอาจจะแบบว่าลงตัวหนาๆมาไว้ตรงกลาง ก็ทำแบบว่าเขาปิดช่องกลางปุ๊บทำให้แบบเราแบบไม่สามารถตีได้แบบเต็มที่นะหรือว่าอาจจะแบบลงที่แบบว่าตัวมี power มี defense หนาๆมากๆเลยนะครับก็เลยลงตัวได้มา เพื่อช่วยเด้งนะครับแล้วทำไมถึงเลือกเด้งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้สมัยนี้นะครับมันชอบมีการแบบว่าไม่ถูกทำลายด้วยความสามารถการ์ดอะไรอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้น เลือกการเด้งก็ มีประโยชน์ที่ยอดเยี่ยมอย่างหนึ่งครับแล้วก็จริงๆอ่ะเรื่องทำลายก็ไม่ต้องห่วงเพราะเราก็มีแก้วเวทอันอื่นที่ใช้ทำลายได้แล้วถูกไหมนี่ก็เป็นการเด้งอีกหนึ่งใบนะครับเป็นตัวเลือก ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ deck คาตานานะครับเรียกว่าอันนี้น่าจะพอแบบว่าเอาไปแบบพอฟัดพอเหวี่ยงได้แล้วล่ะนะจากครั้งที่แล้วมันรู้สึกแบบว่าเหมือนแบบเป็นการ์ดแบบรู้สึกว่า deck ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเราก็ไม่มีของจัด อันเนี้ยเราก็แบบว่า สามารถเอามาจัดได้มีความแบบเต็มที่อย่างน้อยก็แบบเต็มที่กว่าครั้งที่แล้วแน่นอนนะครับรับประกันว่าเต็มที่กว่า deck ที่แล้วแน่นอน สำหรับคลิปนี้นะครับจบเรียบร้อยแล้วสำหรับกาก้าคาตานะเวิลด์สไตล์ของผมนั่นเองแน่นอนนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างหรือใครแบบอยากแนะนำว่าใบนั้นเนี่ยมันดีแบบฉันเป็นกูรูคาตานะอะไรเงี้ยสามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างเลยจริงๆเนี่ยยังมีการ์ดที่แบบว่าน่าสนใจแบบเป็นการ์ดสามัญประจำสายนินจาเนี่ยผมก็เห็นเขามีขายใน My Turn แล้วถ้าเกิดคุณอยากได้ add-on อะไรเพิ่มเงี้ย สามารถไปกดในนั้นมาเปลี่ยนได้เลยนะเพราะมีใบหลายใบที่แบบว่าน่าสนใจเยี่ยมยอดเยี่ยมเหมือนกันเพราะว่าจัดแบบง่ายๆมีแค่2 deck นะครับ ใช้แค่ SBT03 กับ S-SS02 1 กล่องนะครับ แค่นั้นเลย SB03 4 แล้วก็ SBT 0 SB03 4 กล่องแล้วก็ SSS02 1 กล่องสามารถจัดได้ตามนี้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย